คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงมาต่อกันที่ Lucky Time รอบแรกของวันนี้นะ รอบแรกวันนี้แจ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ มีเกม Pinata นะ ลุงจะเป็นคนเล่นพวกเราดูแล้วกันนะ Lucky Time รอบเช้าวันนี้แจ้งเข้ามาตะกี้เองนะ เป็นผู้พันก๊อฟแจ้งมานะ มี Pinata อยู่ใน list Lucky Time คือช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะ เดี๋ยวลุงขอลองจัดดูหน่อยนะ กับวันหยุดแบบนี้ดูว่าอัตราการจ่ายจะมาจริงไม่จริงนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากมีกลุ่มแบบตะกี้นะ คอมเมนต์แรกนะ มา เพนกวินมาอยู่เดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย โอเค ไอชอบนี่มีปัญหากับตัวตัวละครตัวเกมอะเพนกวินนะ เมื่อกี้ลองเล่นเกมใหม่แจ็คเป็ดสิบทำงานไว้ขอลองขยับซื้อดูก่อน เอาเบาขำๆ เป็ดสิบ โอ้ยไม่สบายตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ตื่นมาแม่งเจ็บคอแต่แย่จมูกเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นโควิด โอเค เล่นต่อได้ น่าจะเป็นหวัดธรรมดาเนี่ยแหละ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรแม่งหายช้า เงียบว่ะ เออกว่าจะมามาถึงก็คูณสี่ไปดิ ผางผางผางเออ ขยับก่อนขยับก่อนอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ มากันก่อน มากันก่อนแบบนั้นแหละ ไหลต่อมากันก่อน ไหลไปต่อ ไหลไปก่อน อย่าเพิ่งรีบ เออเคาะไปเลยไอ้หนู อ่า เหมือนจะมาเว้ย เหมือนจะมาเว้ย เออกำไรนิดๆหน่อยๆวันหยุดเอาหมดแหละ ให้มันติดมาเหอะ เดี๋ยวอาจจะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะ ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย คูณขยับอีกรอบนึง โอ้โห อยู่ข้างบนนู่นอ่ะ พลิกร้อยยี่สิบเมตร ติดมาอีกคูณหกเออ ไม่รู้กี่เมตรแต่คูณนับไปร้อยยี่สิบเมตรไปแล้ว พางหนึ่งร้อยสิบเจ็ด อย่างน้อยๆ ซื้อครั้งแรกก็ประเดิมให้มันหลุดเจ็ดร้อยห้าสิบมาก่อนนะอ่ะลงมาแล้วนั่นสีเขียว สีเขียวลงมาแล้วมีวายไหม ยังไม่ติดรอวายมาดิ เขียวแม่คูณไม่ได้ทำงานนะถ้าคูณทำงานนะบันเทิงกว่านี้แหละ ไม่ติด อาคูณลงมาต่อตัวอะไรก่อนสีเขียวไม่ติด อาคูณลงมาบ่อยไว้โอ้โห หมวกกันน็อกแม่งของยาก ของยากจะติดไหมนะเอ้ยติดคูณสามมาอยู่โอ้โหแต่หมวกกันน็อกคูณแปดแม่งอยากได้คูณแปดอยากได้เคปั๊บเป็นคองเลยเมื่อกี้ เขียวมาอุ้ยคูณสองติดอีกเฮ้ยแดงอยู่ข้างหลังไอ้แดงอยู่ข้างหลังไอ้แดงกูจะถึงไหมไอ้แดงไม่ถึง สิบเอ็ดไหลมาต่อแปดร้อยเก้าสิบแปดเอ้ยอย่างน้อยๆก็หลุดการซื้อครั้งแรกเว้ย ฮึบ ไม่ลงมาสามหมุนสุดท้ายแม่งคูณไม่น่าจะมาแล้วมั้ง คูณน่าจะนิ่งแล้วมั้ง นั่นคูณนิ่งและจริงคำนวณก็นิ่งอ่ะคูณมาอีกครั้งหนึ่งแดงเอ้ยคูณแปดเยี่ยไม่ติดตัวหลังได้ไง โอ้แทนที่จะไปตัวหลังด้วยมาเคปั๊บสุดท้ายแล้วนี่ว่า อ่ารอดมาหน่อยหนึ่งอ่าอย่างน้อยๆเปิดหัวมารอดเว้ย ซื้อรอดเว้ยอ่ะขยับซื้ออีกสักหนึ่ง step ไหนๆก็ซื้อรอดไปครั้งแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อครั้งที่สองต่อเลย คราวนี้ขอเป็นสายซื้อหน่อย ขอลองเป็นสายซื้อดูมั่ง ปั่นมาก็ เกือบทั้งชีวิตไอ้ยะเพิ่งมาเล่นไม่กี่ปีนี่เกือบทั้งชีวิตก็มาเว้ยสิบห้าหมุนฟรีมาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ โอ้ยเจ็บคอ จบเกมนี้พักสักแป๊บไปแข่งรถมาริโอเวิร์นใครเล่น Nintendo Switch เจอลุงได้นะเว้ยซิ่งนะเว้ย ดูแบบนี้ลุงอะสายซิ่งน่าดูเชียวนะเออวายขยับคูณสองสะสมไปก่อนรอบนี้ซื้อพันห้ามึงจ่ายให้คุ้มกับโอ้โหดอกนี้กระจายกระจายไอ้จ้าเสียดายเอ้ยตัวคำนวณน้อยไปหน่อยนะคูณอ่ะได้แล้ว เออถ้าติดคำนวณมาเยอะกว่านี้น่าดูน่าชมแหละ ไปสิบสองหมุนอ่ะเขย่ามาอีกแล้วคูณคูณโอ้โหคูณอยู่ข้างหลัง แม่ไม่ไม่ถึงโอ้โหคูณไปกองอยู่ข้างหลัง ไม่ติดไม่ติดเอาต่อเอาต่อคำนวณขยับมาคูณอยู่ข้างหลังอีกแล้วคูณอยู่ข้างหลังแม่ไม่ถึง กันโหลกแม่งที่แกมาดักทางชิบหายเลย เฮ้ยขอสักแปดร้อยก่อนขอสักแปดร้อยอย่าอย่าเพิ่งรีบหมดก่อน คูณลงมาลูก คูณสองกะโหลกอีกแล้วไม่ต้องมาพร้อมกะโหลกได้ไหมวะตัวคูณเนี่ย ไม่ติดอีกโอ้ แม่พลิกอย่างเยอะเฮียไม่มีคำนวณ เอาแล้วพอขยับซื้อแพงมึงเล่นกูเชียว อ่าเรียบร้อยโดนเต็มเต็มเลยกะโหลกอีกสุดท้าย สุดท้ายทิ้งกะโหลกอีกแม่งเอ้ยกะโหลกนี่มึงสายขยันซะด้วยนะวันนี้นะปกติกะโหลกมึงก็กวนๆอยู่แล้วนะไม่ค่อยมาพร้อมคำนวณแต่นี่มึงดันเอาตัวคูณกูไปด้วยนะขอแก้ตัวซื้ออีกครั้งหนึ่งเท่าเดิม ขอซื้อเท่าเดิมขออีกครั้งหนึ่งขอแก้ตัวลูก สาม scatter แม่งไม่ไม่มีเพิ่มเลยไม่อยากจะด่าเลย เพิ่มสักนิดสักหน่อยก็ได้กลัวลูกค้าจะรวยหรือวะ โอเคไป อ่าขยับหนึ่งคำนวณมาไม่เป็นไรคูณไม่มีคูณมาแล้วมาพร้อมกับเคปั๊บไม่ติดคูณมาอีกรอบหนึ่งเคปั๊บอย่างเยอะเยอะไปกองอยู่ข้างหลังไปกองอยู่ข้างหลังแล้วมันไม่ถึงดิปัญหา แม่ไม่ถึงเลยตัวคูณกูไม่ทำงาน คูณสองคูณไม่ติดอีกโอ้ยคูณกูยังไม่ทำงานอีกอย่างอีก เอ้ยมึงอย่าเล่นแบบนี้ดิกูเสียใจนะเว้ยเอ้ยไม่ติดอีกโอ้โหคูณอย่างเยอะๆคำนวณติดแล้วรอบนี้คูณสองมาตัวหนึ่ง ใส่มาอีกเอาดิขยับมาคูณสี่ อีกรอบแม่ไม่มียังเบาอีกโอ้โหได้ไม่กี่ทีไปซะแล้ว ซื้อพันห้าซื้อพันห้าจ่ายสักพันดิ ซื้อพันห้าจ่ายสักพันสองหมุนสุดท้าย มึงเล่นอะไรกันอยู่ เออพลิกมาเอไปแต่มันไม่มีตัวคูณเนี่ยปัญหา แอ้งหมุนสุดท้ายคูณมาเว้ย ขยับอยู่ตัวคูณถึงไหม เออได้ติดตัวคูณมาหน่อยนึงเอาเอาไว้ยังคำนวณอยู่ยังคำนวณอยู่ แม่ก็เบาไว้ห้าสิบสี่ อ่ะอย่างน้อยๆโผล่เป็นรางวัลก้อนโตไม้สุดท้ายมา แม่งแต่เจ็บอีกแล้วซื้อพันห้าจ่ายสี่สามสองเอาครับ เอาสามพันสามพันกูขอบุกหนัก ก็อย่าบุกเลย อย่า อีกใจหนึ่งอยากบุกอีกใจหนึ่งก็ <laughs> อยากปั่นว่ะ อ่ะขอขอเป็นบุกเบ็ดสามสิบ บุกหมดไปได้ไปสี่สิบสามพันไป คิดหน้าคิดหลังอยู่ปวดหัว มาค่อยมาเสียดายหลังจากจบสิบห้าหมุนนี้แล้วกันดูว่าจะออกหมูออกจานะ เข้ามาแล้วทำไงได้อ่ะเหี้ยอยากทางลัดว่ะ หมุนหนึ่งไม่ติดไม่มีตัวคูณไม่เป็นไรคูณลงมาลูก ปึ๊บเอ้ยไปอยู่ข้างหลังสีแดงมีไหมไม่ถึงเอ้ย ไม่มีโอ้ยเอามาก่อนดิตัวคูณสะสมคูณมาก่อนเขียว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 โอ้โหไปถึงไหมไม่ถึงโอ้โหเหี้ย เขียวถึงไหม แม่ไม่ได้ตัวคูณไอ้เหี้ยเอ้ยแอบเสียดาย ยางโอ้โหสามร้อยยี่สิบคูณลงมาลูก ไม่โอ้ยอย่ามากับกะโหลกอย่ามาเลยถ้าแบบนั้น มาคูณอยู่ข้างหลังพลิก ไปถึงอีก แปดหมุนแม่งคูณสะสมกูยังไม่มารอเลยอ่ะ อย่าดูมาแต่ละตัวดิเขียวมาลงมาแล้วตัวคูณ อือหือเป็นตัวยาก ไม่ต้องโทษใครเลยโทษตัวเองเลย เออเอ้ยคูณสองถึงอยู่ไอ้ย่าได้รอบเดียว สี่ร้อยกว่า โอ้โหได้รอบเดียว สุดท้าย แม่งแดกกูจนหยดสุดท้ายเลยคราวนี้ แต่ท้อแท้ กำลังจะดีแล้วเชียว ไปไม่ถูกเลย มาดูมีรางวัลปลอบจงปลอบใจข้างนงข้างนอกให้มั่งไหม ให้หืมแบบแอบเสียดายจริงเอ้ยคูณสิบมาเว้ย จะเยอะไหมอ่ะร้อยห้าสิบก็ยังไม่เยอะนะแต่คำนวณอยู่แต่ยังติดคำนวณอยู่สีแดงไม่ลงเว้ย ร้อยสามสิบซื้อซื้อเบ็ดยี่สิบเลย ซื้ออีกครั้งหนึ่งซื้ออีกครั้งหนึ่ง ซื้ออีกครั้งหนึ่งที่พันห้าซื้อได้ซื้อถึงละ โอเคซื้อที่พันห้านะ ลองดู ไหนๆก็มุ่งมาทางซื้อแล้วก็ไปต่อกันดิวะ เรามันมาทางนี้แล้วก็จัดกันต่อเลยไป
Dale, no pierdas el tino.
คำนวณต้องมาให้ไวคูณติดให้ไวลูกมาอยู่ข้างหลังกันอีกแล้วเอ้ยถึงเฉยคูณสองถึงมา แม่นะคูณสามไม่ได้มาสะสมหน่อย กะโหลก กระโปกเอ้ยไอ้กะโหลกไอ้กระโปก ปั๊บลงมา ลงมา อ้าวคูณหายเว้ยขยับหน่อยดิดาวเออลงมามั่งมาตัว เอ ลงมามีไหมพลิกติดอยู่ตัว เอ กูสีแดงไม่ลงสีแดงไอ้เหี้ยคูณเอ้ยติดมาคูณเจ็ดขยับอยู่อุ้ยไม้นี้ ไม้นี้เหมือนจะมาไม้ไม้ไม้นี้เหมือนจะมาเอาดิ คูณเจ็ดไปดิพันกว่าเอาเว้ย เหมือนเหมือนเหมือนจะต่อลมหายใจได้สองพันกลับมาละ สองพันกลับมาแล้วเหมือนจะมีการต่อลมหายใจ อึ๊บไม่ติด คูณมาตัวอะไรก็โอ้ยคูณสองติดอีกดอกนี้สวยเคปั๊บติดมาอีกดอกนี้สวยอีกเอาดิคูณเก้าสวยเอาดิไหลมาไหลมาลงมาไหลมาลงมาลูกเออสามพันกว่า สามพันกว่าเอาเว้ยเอ้ยไม่โอ้โหเอ้ยไม่โอ้โห มาเท่าไหร่สามพันเท่าไหร่วะสามพันเท่าไหร่วะ มันไม่ถึงคูณสิบไงสามพันสองร้อยสามสิบเอ็ดแม่งกูดูเมื่อกี้ที่ตกใจคือลุงมองสามพันเป็นสามร้อยเป็นสามพันเออเอา เอ้ยรอดมาอยู่แม่ไม่ติดคำนวณสุดท้ายมาไม่ มาอยู่นิดนึง มาพร้อมตัวคูณดิขอตัวคูณมาด้วยแม่ไม่ติดตัวคูณอีกสามหมุนอุ้ยคูณลงมาเฮ้ยกะโหลกมาทำไมวะ เฮียมาเยอะซะด้วยกะโหลกคูณลงมา คูณลงมาถึงไหมสักตัวนึงไม่อยู่ข้างหลังไม่ถึงอีกโอ้โหสุดท้ายคูณติดไหม หมวกแหมไม่ติดโอ้โหหกร้อยกว่าเหี้ยรอดรอดมาได้ไงก่อนรอดมาได้ไงก่อน เออรอดมาได้ไงก่อนอ้าวซื้ออีกครั้งหนึ่งซื้ออีกครั้งหนึ่งเหี้ยอยู่รอดมาได้เฉย เอออุ้ยแต่เวลาแม่งหมดแล้วว่ะเอ้ยยัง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 กูก็ดูผิดดูสามร้อยเป็นสามพันดูเวลาสิบโมงเป็นสิบเอ็ดโมงกูจะบ้ากับตัวเองเว้ยไป เดี๋ยวจบไม้นี้คือพอได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นพอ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 ไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่า จ่ายแล้วก็หนีจ่ายแล้วก็หนีไม่จ่ายก็หนีอ่ะดอกนี้ต้องหนีละ ปั๊บเออคูณห้าลงเฉยเอาดิสะสมมาก่อนเอาดิคูณห้ามารอละ คูณห้าเปิดหัวรอละ เปิดหัวรอแล้วคูณเจ็ดลงมาขยับก่อนคำนวณมาต่อเอาดิปาบเข้าไปนิดๆหน่อยๆเก็บให้หมดลูก เก็บให้หมดนิดๆหน่อยๆเก็บให้หมดคูณสองใส่มาอีกสะสมไปคูณเก้าแล้ว สะสมไปคูณเก้าแล้วต้องติดแล้วแหละมากันต่อโอ้โหคูณสิบเอ็ดมาแล้วมึงแหม่เบาไปหน่อยนึงคำนวณน่าจะมาต่ออีกนิดนึง ขยับคูณขยับก่อนไม่มีคูณกูไม่ตื่นเต้น ไม่มีคูณไม่มีคูณกูไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น ลุ้นให้มันขยับก่อนลุ้นให้มันขยับก่อนในดาวข้างบนนั่นน่ะ แม่งนิ่งเฉยไม่ขยับขยับหน่อยดี ผางเข้าไป ขยับแม่งยังไม่ขยับมึงจะนิ่งไปถึงไหนเนี่ย โอ้โหนิ่งชิบหายรอบนี้ นะขยับไม้สุดท้าย แล้วมันไม่ทันดิขยับไม้สุดท้ายนั้น อ่ะเท่าไหร่วะไปไปมามาเหลืออยู่ ขาดทุนเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ขาดทุนกำไรสี่ร้อยอุ้ยสองร้อยกว่าบาทถือว่ามาสนุกสนุกแล้วเดี๋ยวไปมุฟหายเกม ไอ้มันเจ็ดห้าสุดไปอีกรอบหนึ่งเบ็ดสิบอ่ะอีกรอบอีกรอบอยากเล่น <laughs> อ่ะยอมยอมยอมเสียหนึ่งพันขั้นต่ำเอา ถือว่ามาแล้วก็แวะอีกทีนึงเผื่อเจ็ดร้อยห้าสิบจะเปลี่ยนเป็นกำไรได้กะโหลกมาทำบ้าอะไรเกลียดที่บ่ายเลยกะโหลก มากันต่อ อุ้ยตัวคูณขยับแม่งเป็นกะโหลกอีกแล้ว เกลียดจังเลยกะโหลกนี่ โอ้โหตรงนี้ มันเป็นของยากซะอีกโอ้โหเสียดายเสียดาย ไม่มีคำนวณ แหมคูณไม่มีคำนวณไม่มีก็แยกย้ายกันเติบโต การนี้ได้ไปเกมอื่นแบบไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังละสี่พันละกลับมาละ ไม่จ่ายแล้วไม่จ่ายแล้ว ตรงนี้ไม่น่าจะจ่ายกลับแล้ว คูณสามติดมาอยู่ เต็มกระดานโอ้โหดอกนี้ไหลเว้ยแหมอีกสักนิดไม่ได้นะ เจ็ดร้อยห้าสิบเอาได้กลับมาหน่อยนึงสามสี่ร้อยเอาหมดแหละสามแปดหนึ่ง กลับมากลับมา กลับมาอีกห้าหมุนดูที่ว่าจะรอดไหมเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าได้ทั้งห้าพันกลับก็ยิ้มหวานแล้วอ่ะลุงอุ้ยติดสองตัวสวยสองตัวสวยแม่งตัวคูณไม่มี เสียดายตัวคูณไม่ติดคูณมาแล้วติดมาอยู่คูณห้าไหลมา มากันต่อพลิกอีกเอาดิ ให้ไหลเออสี่สิบเจ็ดคูณลงมา มันอยู่ไกลอ่ะตัวคูณไม่ถึง คูณลงมาคูณสองอ้าติดอีกรอบหนึ่งคำนวณติดไหมมาไหมคำนวณสักหน่อยไหมคำนวณสักหน่อยไหม เออไหลมาอีกหน่อยหนึ่งอ่าเบาเบาไหลมาอีกรอบหนึ่ง เออขาดทุนก็เจ็บตัวไม่เยอะเว้ยตอนแรกคิดว่าจะเจ็บตัวสักพันหนึ่งนะ ไหลอยู่มาดูไม้สุดท้าย พารอดไหมไม้สุดท้ายแม่คำนวณไม่มาคูณไม่มาจบเลยอ๋อกลับมาเท่าเดิมไหมอ่ะนี่เจ็ดเจ็ดห้านะสี่เจ็ดเจ็ดห้า อีกรอบได้นะนั่นแต่พอแล้วเดี๋ยวลุงขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงเที่ยงค่อยมาดูว่า Lucky Time จะแจ้งอะไรมั่งแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น Lucky Time รอบเที่ยงอีกสักเกมนะถ้าอยากมีกลุ่มแบบนี้ว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวลองดูว่าลุงจะเล่นเกมอะไรต่อนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย